สวัสดีครับวันนี้ พบกับเราเลยนะครับผมสองพี่น้องสุดหล่อนะครับ วันนี้ครับผมโฮลี่นะครับ จะมาทำ ขนมปัง ชุบไข่นะครับ แต่ไม่ชุบครับเป็นเหมือนกับแฮมเบอร์เกอร์อะ ก็มีขนมปังนะครับโฮลวีต สูตรใหม่รอยัลนะครับ แล้วก็เนยนะครับ แล้วก็ไข่กี่ฟองก็ได้ครับ ตามใจที่เราต้องการนะครับ ใครที่ชอบนะครับอลองไปทำตามดูได้นะครับ คลิปนี้เราเปิดให้ ทำตามเลยครับ ก็ขั้นแรกนะครับ เปิดแก๊สนะครับ รอให้ความร้อนมันทั่วทั่วร่างทั่วกระทะก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราใส่เนยเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับ อ่า แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเอาขนมปังใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะแช่แป๊บหนึ่งเราใส่เนยไปอีก นี่นะครับ ร้อนว่ะ มานี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับลองกลับไปทำที่บ้านดูได้ได้นะครับ เราไม่รอนะครับเราจะทานเลยนะครับ
แล้วคุณคิดว่าคุณหล่อนะ
ฮะ
คุณคิดว่าคุณหล่อนะ
ก็ อาจจะพอตัวนะครับ ผมไม่ได้หล่ออะไรมากขนาดนะครับ เราต้องมีอุปกรณ์นะครับงั้นเมื่อเดี๋ยวมือเราร้อนได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า นี่นะครับขนมปังชิ้นแรกของเรานะครับ
ไม่ ไม่ครับ
นี่นะครับ
ดีครับไม่
<laughs> อ่า ต่อไปนะครับเราจะทำชิ้นที่สองนะครับ
โอ้ต้องเสียเวลาสับ
เหี้ยไปเยอะเลย เยอะไปวะ เริ่มร้อนแล้ววะ
แล้วแล้วนี่เชฟชื่ออะไรครับ
ฮะ
เชฟชื่ออะไรครับ
ชื่อโฮลี่นะครับ
เชฟเชฟวลีเหรอ
มีมีแฟนแล้วครับ
มีแฟนแล้วเหรอ
เนี่ยครับ
พนักคุณเป็นแฟนเหรอ
ฮะ
พนักคุณเป็นแฟนเหรอ
ตอนนี้ยังครับแต่ไม่นานก็จะเป็นแฟนครับ
ยัง คุณจีบเขาอยู่เหรอ
ใช่ครับผมจีบอยู่ จีบอย่างเงี้ยครับ จีบเงี้ยครับ
โอ้ เรียบร้อยครับล่มกระทะล่ม แล้วมีอะไรฝากถึงคนดูไหมครับ
คนดูเหรอครับ
เออ
ผมอยากฝากว่า ใครที่ตอนนี้กำลังหิวนะครับ ในช่วงโควิดนะครับ ผมจะเป็นกำลังใจช่วยทุกคนนะครับ
ช่วยอะไรครับ
ช่วยทุกคนรอดตายนะครับ
ไปยังไงครับ
ตายเพราะว่าอดอาหารนะครับ โอ้ย เป็นวิธีง่ายๆทำกันเองในบ้านนะครับ อืมเหี้ยไหม แต่ความไหม้นั้น มันจะมีความอร่อยอยู่นะครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยเหาะครับ
เราคิดว่าคุณเมย์จะแนะนำมาแบบคนที่แบบว่าจะทำอาหารในสุดเนี่ยครับ
สูตรนี้นะครับ แนะนำให้ว่ามาถามผมโดยตรงนะครับ
ทักทักแชทมาครับ
ทักแชทมาครับ
ตอนนี้ขนมปังก็เริ่มเป็นไงครับไหม้ไหมครับ
เริ่มไหม้นะครับตอนนี้ สุดยอดนะครับ
โอ้ยถือว่าดีเลยครับเนี่ย
ดีมากเลยเหรอ
ดีที่ไม่ตาย
เฮ้ย เอามือออกถอย ขั้นตอนต่อไปนะครับ สุดท้ายแล้วครับ การทอดไข่นะครับ
อ๋อ
เราต้องใส่เนยไปก่อนนะครับ
แสดงนะครับ
แป๊บนึงครับ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วครับ
แล้วสถานกี่ฟองครับ
ใส่ฟองเดียวพอครับ
ถึงจะพิเศษอะครับ
ฮะ
ถึงจะพิเศษอะ
อ๋อ ถ้างั้นก็ต้องใส่ประมาณสิบอะครับ
สิบเลยครับ
ครับ
แล้วคุณคิดว่าคุณพิเศษไหมครับ
ก็ไม่ได้พิเศษพิส่งเลยนะครับ
แล้วคุณคิดว่าคุณแบบคุณเป็นคนพิเศษไหมครับ
ฮะ
เป็นคนพิเศษไหมครับว่า
ใช่ดิ
ว่าออทิสติกอะครับ
ออทิสติก อ๋อ ผมว่าผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ
เป็นยังไงครับ
ผมเป็นคนนี่นะครับ
แล้วคุณชอบเพลงอะไรครับเพลงที่คุณชอบ
ฮะ
คุณชอบเพลงอะไรครับเพลงที่คุณชอบแบบคุณชอบเพลงอะไร
เพลงพูดถึงวงหรือว่าเพลงครับ
เพลงอะเพลง
ตอนนี้นะครับผม รู้สึกว่าผมชอบแบบจะควับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะอะไรครับบอกเลย
สควับครับ
สภาพเหรอครับ
สควับ
แล้วคุณชอบเพลงอะไรครับชอบเพลงอะไร
ให้ทุกคนพูดตามผมมานะครับ สควับ นะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมชอบ อ่า ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างแล้วก็
อ้าวสรุปสรุปชอบเพลงอะไรครับเนี่ย
ทุกอย่างครับ
ผมว่าไม่ครับเอาเอาเพลงเดียวพอเอาเพลงเดียวพอ
เพลงเดียว
ครับ
เพลงเดียวก็ผมว่าผมชอบ ชอบปัดนะครับ เพลงเดียวครับ
ปัดเป็นใครครับ ใครใครคือปัดครับ
เป็นคนเนี่ยครับ โอ้ย
คุณคิดว่าคุณแบบว่าคุณทำอย่างนี้คุณคิดว่าคุณคุณคุณเท่มากไหมครับ
<laughs> นี่มึงด่ากูเนี่ย
คุณคิดว่าคุณทำอย่างนี้คุณเท่ไหม
ดูนะครับ นี่ครับ
ครับตอนนี้ครับผม ไข่ไหม้นะครับ คุณไม่กลัวกลัวกระเด็นใส่เลยเหรอ
ผม ผมจะบอกว่าผมไม่เคยกลัวอะไรครับ
จริงเหรอครับ แล้ว แบบกลัวไม่ไม่กลัวอะไรเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณแบบเคยฆ่าสัตว์อะไรแบบไหนครับเคยฆ่าอะไรครับ
ฆ่าสัตว์ในห้องน้ำครับ ผม ผมอยากจะบอกผมเป็นนักฆ่าครับ
มาฆ่าแบบฆ่าไงครับ
มือ อ่ะ ผมจะบอกง่ายๆครับ มือสองข้างผมเนี่ย ผ่านการฆ่าหมดแล้วครับ เอาง่ายๆข้างเนี้ยห้าสิบ ข้างเนี้ยห้าสิบ เป็นหนึ่งร้อยตัวครับ อยู่ในมือผม
เท้าครับ
ฮะ
เท้า
เอาเท้ามันจะพูดแต่มันก็เคยมีครับ เอาง่ายๆ อันเนี้ยข้างนี้ยี่สิบ ข้างนี้ยี่สิบ ก็เป็นสี่สิบ บวกเป็นร้อยสี่สิบครับ
คุณว่าคุณคนแบบว่าโรคจิตไหมครับแบบวิปริตอะครับ
ไม่ครับ ไม่
แบบคุณวิปริตไปไหม
ไม่ครับ
คุณชอบฆ่าเป็นชีวิตจิตใจแล้วเหรอ
ก็ผมเห็นผมก็ตบเลยครับ
คุณฆ่าแบบว่าฆ่าแบบไม่คิดอะไรเลยครับ
ผมผมต้องผมไม่คิดเลยครับฆ่าเลย ไม่ถามเลยเนี่ย
เราคิดว่าถ้าเกิดในอนาคตเจอคุณจะโดนเวรกรรมนะครับ
ฮะ
ถ้าเจอแบบคนทำกลับนะครับ แบบ
อ๋อ
หั่นคอมัน
ทำก็ทำครับผมไม่กลัวครับ
แล้วคุณเจอของจริงอ่ะ
ฮะ
เจอแบบของจริงเลยอะ
ถามได้ขึ้นมาวันเนี้ย
อันนี้ก็เสร็จนะครับ อันนี้ถือว่าเสร็จนะครับ
เสร็จครับ ยังยังไม่เสร็จเท่าไหร่
ยังไม่เสร็จเหรอครับ
ยังครับต้องมาโปะครับโปะขนมปังครับ
ไม่คุณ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 เชื่อคุณหล่อไหมครับ
แต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราต้องมีซอสมะเขือเทศแต่ว่าใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ ผมก็ไม่ใส่นะครับ ฟึบมา
แต่ผมอยากใส่ครับ
ใส่มะใส่ซอสเหรอ
ใส่หน้า
ก็ใส่ดิ
อันนี้
ก็เสร็จแล้วครับ
อันนี้คุณตั้งชื่ออะไรครับ
ขนมปัง โปะไข่นะครับ
ทำไมถึงตั้งชื่ออะไร
ก็เพราะว่ามันโปะไข่อยู่ครับ
ไม่คุณจะไม่มีชื่อแบบว่าพิเศษพิเศษเลย
ขนมปังโฮลวีตครับ ไปพอแล้วครับอ่าเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง ผมก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ อ่า ไปเจอกันวันหลังนะครับ